เอาละครับก็กลับสวัสดีกันนะครับอยู่ในเกม PUBG กันอีกแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเล่นอีกทีนี่ผมก็น่าจะเล่นแรงแบบมันได้แล้วนะเพราะว่านี่น่าจะเป็นการสอบนะเห็นปะ4/5แล้วผมไปเล่นมาละโอเคมาเรามาเล่นกันสักตาหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอรับของแป๊บหนึ่งโอเคมา ก็ แรงเอ้ยก็ PUBG ในแรงกับ PUBG หมดปกตินี่ต่างกันมากเลยทุกคนนี่เล่นโคตรยากเดี๋ยวแป๊บนึงนะเล่นทีมอะไรเนี่ยเล่นโซโล่สิ อ้าว งั้นเหรอ มีแต่ทีมเหมือนกันเหรอโอเคได้ไม่ว่ากัน เขาขึ้นเครื่องบินแล้วแต่กูยังโหลดไม่เสร็จนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวติดตามใครดิ SAO แล้วกัน เดี๋ยวผมปรับภาพลงหน่อยดีกว่าเพราะว่า ผมเห็นสตรีมเมอร์ไม่ใช่ผมเห็น เขาเรียกอะไรนะ สตรีมเมอร์นั่นแหละสตรีมเมอร์ PUBG เขาปรับต่ำหมดเลยอะครับงั้นผมก็ต้องปรับต่ำใช่ไหมลักษณะ PUBG ต่ำมาก โฟซิงก็เอาต่ำนะกันโอเคลบรอยหยักก็ ไม่ต่างกันโอเคปรับไว้เหมือนเดิมนั่นแหละโอเคไปเขาจะลงไหนกันวะ ลืมบอกเลยก็ map ได้ map โพชิงกี้นะทุกคนเขาลงไหนกันวะอย่าบอกนะเมืองเล็กๆนี่โอ้ใช่ซะด้วย เหมือนใน rank เขาจะเล่น safe โคตรๆเลยนะทุกคนก็ rank อะนะก็ต้องเข้าใจแล้วก็ใน map หนึ่งเขาจำกัดแค่เท่าไหร่กี่ตี้วะ60คน ไม่ใช่แป๊บนึงนะเดี๋ยวนับแป๊บนึงนะประมาณสัก20ตี้ปะ เขาจำกัดเฮ้ยเสียงรถ What the fuck อ๋อไม่ได้มาโอเคขอฟาร์มกันใช้เป็นเวกเตอร์แล้วกัน ไม่ใช้ UMP อ่ะโอ้ ตุ๊กตาเด็กน่ารักมาก งั้นถ้าจะใช้ AK ดีกว่าทุกคน โอเค drop ไป เหมือนจะมีแต่ตี้ผมนะลงตรงนี้ก็ถือว่าเลือกที่ได้ดีมากเลยแหละนายนะ <laughs> โอเคเปลี่ยนเป็น M4 เนาะ แล้วกูก็เสือกทิ้งท้าย M4 ไว้ข้างบนด้วย เฉย เดี๋ยวขึ้นไปเอากัน โอเคได้คืนละ โอเคหมด โอเค จะเร่งอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ พวกมึงทำอะไรวะ อะไรวะเขาทำอะไรกันวะ ทำไมต้องขับรถมาจอดตรงนี้เนี่ย จะดักสะพานเหรอ โอเครู้ละทีมผมจะดักสะพานใช่ไหมโอเค ถ้าเอาไอ้กับดักวางพื้นมาก็คงจะดีกว่านี้นะ What the fuck What the fuck ที่อย่างไรหรือ อ๋อเจ้ามาร์กหน่อยก็ดีนะอ๋อเจ้า ตรงไหนวะ เอาเน็ตเอาอีกแล้ว เฮ้ย เอานานซะด้วยทีนี้เอาเฮ้ย เฮ้ยเกม เน็ตมึงจะเกินไปนะ โอ้ย fuck ปิง50แต่เน็ตเกิดความล่าช้า เยี่ยม โอ้ยทำไมเนี่ย ชิบหายละเกิดอะไรขึ้นวะ โอเคยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ตรงไหนวะนู่น โอ้โหโอ้โห อะไรวะทุกคนโอ้โห มันโดนได้ไงวะเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้ ในช็อตหนึ่งแล้วในช็อตหนึ่งแล้ว โอ้น้ำลงตรงนั้น กูแม่นด้วยนะเนี่ย ไปแล้วมั้ง What the fuck
What the hell?
คันนี้กันคันนี้กัน โอ้ยโดนได้ไงวะ มาดึงหน่อยโอเคสวย มาดักแล้วสะบงสะพานอะ เสียงอะไรวะโอ้โห เจ็บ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 มากเจ็บมาก เจ็บมาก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  เจ็บมากเจ็บมากขอฮิวกัน What the fuck อุ้ย เฮ้ย ดีอย่างวะ สายยิงอย่างเทพ เหี้ยวะ เมื่อกี้โดนหัวปักน็อกลงเรือแล้วกันเรียบร้อยเลย เพื่อน เราจะตายไปด้วยกันเพื่อน SEO คุง Sword Art Online ไม่เกี่ยวมั้ง ลาก่อนเพื่อน เฉีย มาละมาละมาละโอเค จัดอันดับ rank วันนี้คุณได้อยู่ rank ที่ วันหนึ่ง เฮ้ยอ๋อวันหนึ่งแล้วขึ้น silver เลย ว่ะ ใช้แน่ๆดูหน่อยดิ ดูขั้น rank ยังไงวะเนี่ย กับการจัดเอาแบบ ว่ะ นี่ไงใช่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 หนึ่งแล้วขึ้นไป silver โอเค มาตรงนี้ขอขึ้น silver กันแล้วกันนะ มา ต้องขึ้นแล้วแหละก็ผมก็เล่นโหดเกินไปอะครับก็ต้องขึ้นแล้วครับ silver เนี่ย โอเคได้ map เดิมเนาะ map map อีแลงโกใช่ปะใช่ปะวะ ใช่ละ เอ็กเพรสโซอี เราต้องเข้ามาเราต้องทักทายด้วยไปทุกคนฮัลโหล นี่ แล้วก็ไม่มีใครตอบกูเหมือนเดิมขนาดในแรงแล้วเนี่ย สวัสดีครับไม่มีใครใช่ไหม ไม่พูดกันเลยวะไอ้พวกนี้ ตายไปซะ จ้าไม่โดน ขโมย อ่ะ เขาตามใครกันเดี๋ยวผมจะรอ ไปเบอร์หนึ่งมาร์คเราก็ต้องตามเบอร์หนึ่งสิทุกคน มาละโอ้โหลงอ๋อจะลงมาหารถโอ้แย่ว่ะมีคน มีสองคนว่ะ โอ้ไม่ตีหนึ่งเต็มๆใครได้รถไม่รู้รู้แต่ตอนนี้ เราจะตายกันหมด นี่ไงกูลงได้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  go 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 แม่งรู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ช่างแม่งเถอะ ให้กูขึ้นแบบ ให้กูขึ้นแรงแบบง่ายๆก็ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห Oh my god เฮ้ยกูแรงบนนะเฮ้ยมึงลงอย่างนี้เลยเหรอ มันไม่ปานีเลยว่ะทุกคน โอ้แสบแสบมากแสบแผล ครั้งนี้ได้แมป เขาเรียกอะไรวะ แมปอะไรวะ ไม่รู้ ว่าจะเป็นแมปที่น่าเบื่อมากๆทำไมต้องได้แบบนี้วะมันกู้เกินไปอ่ะ เขาติดตามเบอร์3ฮะโอเคได้ โอเคโอเครีบลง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  เดี๋ยวก็ตายหาละ ไม่กูไม่ให้ของกูขโมยกูขโมยได้ลูกซองละไปละเฮ้ยน้ำได้น้ำไปละกู ไอ้ทำไมกูไม่ไปเก็บของด้วยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เป็นไรมาละ อ๋อลูกซองเหมือนกัน ขโมย <laughs> ขโมยไม่แบ่งไม่แบ่งกูไม่แบ่ง กูไม่แบ่งเอาพูดเล่นพูดเล่น ได้ปืนยังอ๋อได้ละโอ้แม่งได้ปืนคุ้มกว่ากูอีกไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย เดี๋ยววิ่งไปเมืองเลยแล้วกัน โอ้ยพวกมึงจะรีบฟังมาดีแบ่งกูหน่อย คงจะไม่มีคนเนาะ น่าจะมั้ง เฮ้ยปืนกลน่ะเฮ้ยฮัลโหลปืนกลฮัลโหล คุณซียม โอ้โหได้ค่ะ โอ้โหลูกซองเนี่ยนะ <laughs> ลูกซองกับคาเนี่ยนะ คิดได้เนาะ คุณสีใจเยอะมากเราแบกคุณสีบอกเขาไว้เรามาเป็นทีมรู้สึกว่าผมเล่นผมเจอคนเวียดเยอะมากก็ไม่รู้เหมือนกันคนเวียดเขาเล่นเยอะหรือว่าเป็นเพราะ อะไรหรือยังไงหรือเทียนไข่หรือตะไบ ไอ้ขี้ ต้องได้อย่างงี้สิวะ เฮ้ย what the fuck เพิ่ง ยิง
Ai bán berry không? Cho berry này.
บอกกันหน่อยสิก็ ดี นะ
Đâu vào đây nè. Đúng rồi.
เอ้ยพวกมึงอย่าคุย ภาษา นั้นดิ
Bên này bên này.
ภาษาเวียดไม่ได้ขอบจักรวาลสักหน่อยไอ้สัตว์
Đâu số mấy?
ไม่ใช่ทุกคนจะรู้นะ เฮ้ย
Ồ bạn số 4.
สุโบนคุยอะไรไอ้สัตว์กูจะรู้ไหมเนี่ย
5, 295 thế kìa.
โอ้ แม่ง เก็บกูเก็บ ยับบอกเลยเก็บยับ
Không bán berry, không quen.
เก็บยับ บอกเลยเก็บยับเก็บยับบอกเลยไปละ คือของผมรกมากเลยไม่รู้
Nào đi ra nào bro.
ประมาณนี้แล้วกันก็ไม่ต้องโอ้โหเข็ม ฉีดยา
Tính rồi Hiệp ơi, Hiệp.
เอามาทำไมเยอะ แยะวะ
Hiệp, Hiệp ơi. 295, 295, 295.
What
Alo thằng Balon số 3.
กูไม่รู้ผมพูดอะไร ช่วยอย่าคิดว่าภาษาเวียดมันครอบจักรวาลสิวะ
Tốc độ, tốc độ, tốc độ, tốc độ. Nhanh, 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 nhanh.
อะไรมึงเนี่ย ยังอีกยังไม่ เลิกอีก
Lấy xe, lấy xe, lấy xe, lấy xe.
เลเซอร์ด้วยโอ้ โห
Xe này, xe này. Xe nào cũng được.
ไอ้เหี้ยแม่งขับรถไปด้วยนะ โอ้
Đấy đéo đâu.
อ๋อ
Đi, cứ đi đi, xa mà.
มันมา ทิ้งรถไว้ผมไอ้เหี้ยบอกมึงเงียบดิสัส
Không gần đâu.
รำคาญ ว่ะ
Ai đâm bỏ mẹ bây giờ.
แม่งอะไรวะเนี่ยอังกฤษได้ไหมไอ้กูเข้าใจนิดนึงก็ดี
Check nha, tao lái xe.
โอเคดีแต่มันยังทิ้งรถไว้ให้ เอาพวกมึงจะไปไหนกันวะ ไม่บอกกูเลย เหี้ยวะ งั้นผมหักเข้ามาฟาร์มตรงนี้แล้ว กัน
Có à?
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วนี่วะ
Ơ, địt mẹ đâu nhỉ?
ผมว่า PUBG นี่ขับรถมันนะ
295 300 rồi mà.
ซื้อ PUBG มาขับรถ มาขับรถน่าจะคุ้มกว่ามาเล่นเกมนะคน อือหือ ขับรถมันมากเกมนี้ถ้าไม่ดีเลยนะ อ๋อใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห ping ดู ping ทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมุมซ้ายมุมซ้าย ping
Được rồi, này, nút đi.
โอ้โหพันกลัว
Alo, alo, mày đi đâu ấy?
อัลโหลอัลโหลเพิ่ม
Đang tìm chỗ trốn.
ดีนะอัลโหลอัลโหลมันยังใช้ภาษา ไหนอะภาษาไหนมันก็เหมือนกันนี่หว่า
Ngó xem quanh đây không?
อัลโหลอัลโหล <laughs> ไปหาเพื่อนกัน ถ้าผมแบบขับไปแล้วพุ่งชนเพื่อนเลยจะเป็นไงวะ
Rồi, đây rồi, đây.
speed พุ่งชนโอ้ เอาไป drop กันเหรอ
Ba lô ba kìa, ba lô ba.
Bạn đều
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วย กัน
bạn đều nó vừa vừa ấy.
ผมไม่ค่อยอยากขับหรอก ไม่รู้ว่าจะเสียงดังกันไปหรือเปล่าวะ เอ้า
Ít ra phải địt mẹ cho nhau cái bộ đồ cỏ ấy.
ทำไมรู้สึกว่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย
Ôi nhanh gần bạn ơi, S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 .
แอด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  แอดอะไร
Chạy đi.
ชาเออะไร อะไรอะไร ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกูก่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ รอกูก่อน
Check đã.
Đến chưa, đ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 ến chưa?
เฮ้ยรอกูก่อนไอ้เพื่อนเหี้ย เฮ้ย
Đi đi đi, chưa thấy.
ไอ้สัตว์เอ้ย
Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Chuẩn bị rồi, đi lên khu nhà được.
พวกมึง เป็นอะไรกับ
Đây, ở đây, ở đây thôi, ở đây thôi.
airdrop มากแบบ วะ
Ở đấy làm gì? Đi lên đi.
ดูหน่อยดิว่าเพื่อนกูจะโดนอะไรไหมโอ้
Nó được luôn.
เอาไหลมาละไหลมาละ แปะ ถ้าไปอยู่ข้างล่างนั้นน่าจะตายนะทุกคน เดี๋ยวผมยิงปั่นละ โคตรปั่นนะทุกคน แล้วปั่นแค่นิดเดียวแล้วไม่มีใครว่าเนี่ยโอ้โหเพื่อนมาทิ้งผม งั้นผมก็จะอยู่เมืองนี้อย่างเงาๆหรือเปล่านะ อยากได้เป่าสามมากๆ
Chúng mày nhiều đạn 7 không?
โอ้โหไม่มันก็ชอบจริงจัง
Hả? Vừa đủ bán thôi, không nhiều lắm.
Viên.
Về cho
Holy shit
không một cái đi ơi, cho một cái.
Holy shit help team
Cho một cái.
help
Cho một cái đi. Được một cái lên ngoài tôi. Cho một cái, tôi tát.
Kia kia kia.
Help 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 Fuck โอ้ยเหี้ย ไอ
Thôi kệ mẹ thôi.
้สัตว์ ที่ลอยแม่งกูรู้นะแปลว่าขอโทษไอ้เหี้ย ทิ้งกูไว้คนเดียวแล้วกูเป็นไงโดนแล้วสิ โดนเพื่อนทิ้งทุกคน โคตรน่าเศร้า เอ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นไม่เป็นไรโอ้ย เหี้ยจริงๆทีมอย่างนี้ <laughs> ทิ้งกูไว้คนเดียว บอกเฮ้ยสิ้นหลอยสิ้นหลอย เมื่อกี้ผมว่าผมจะเอียงขวาไปตรงหน้าต่างอะแต่ ไม่เอียงไม่ได้ไม่จะเอียงแล้วก็ยิงอะ แย่ว่ะ มาละ The Only AKM อ๋อเล่นโอ้ทำไมต้องแมปหิมะอีกวะ แล้วก็เนืองเย็นด็อกใหม่ กูรู้เลยคนเวียดล้วน ฮ่า น่าเศร้าทุกคนน่าเศร้า เดี๋ยวรอดูเขาจะติดตามใครก็แมปหิมะอีกละเยี่ยม ขอเถอะขอขึ้น silver เถอะ โอ้เชี่ยไม่บอกกันเลยลงไหนไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้ดูจอคอมด้วย โทษครับโทษครับไม่ใช่ความผิดของพวกคุณครับความผิดผมเองครับ เหมือนจะถึงนะ หมาบอกโคตรไกลลงนี้ก็ได้วะ
Bay qua cái domino này á, Donolan này nó bắn chết rồi.
หรือว่ากูเล่นเซิร์ฟเวียดอยู่วะ <laughs> กูว่าผิดเซิร์ฟเปล่าวะ หรือว่าไงหรือว่ายังไงเทียนไข่หรือตะไบ โอ้ยไป
Cái Donolan này không có người này.
เร็ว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 ฟัง เสียงรถคุณภาพ SLR ว่ะ ปืนดีแต่คนใช้ไม่เป็นจบ โอ้คิดไง SLR กับ M24 ทุกคนแบบ combo เลยแบบควักปั้งแล้วก็ปัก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 AK ดีกว่า AK ติดคูณ3นั่นเลยน่าสนดีนี่ เขายิงกันแม่นๆยังไงวะไอ้พวกคาพวก M24 อ่ะผมแบบ มันเก่งมาก เอานิ้วไปเลย แบบยิงแบบพวกมันพวกเฮ้ยพวกมันไม่ใช่พวกเขาที่เล่นแบบโหดๆเนี่ย ยิงปักทีหนึ่งโดนหัวแล้วก็แบะไปเลย ทำได้ไงวะ ที่กูลองทำมั่ง ปะทีหนึ่งมันหันมาเจอผมสเปซผมเรียบร้อยกูตาย สัตว์ โอ้โหนก ได้แต่สโคปดีๆ มันต้องอย่างงี้สิ เพื่อนลงไหนกันหมดวะ เป็นแรงที่สามัคคีกันจริงๆ SKS กับ SLR ในโหดกว่ากันวะ ไม่รู้แหละใช้ SLR SKS อะไรวะ น้ำมันมาด้วย คุณแปด ใช้ได้ปะวะโอ้ ได้อย่างงี้สิวะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนกันใครต้องการคูณหกมั่ง กูต้องพูดไง Who needs scope 4 6 Who needs scope 6 นี่ ต้องการ scope 6มั่ง
Ông một Việt Nam à?
กล้วยอะไรเนี่ย กูหมายไว้ตรงนี้แล้วกัน มาร์กจุดไว้ ใครต้องการมาเอา โอ้โหคุณหกใจเยอะมาก เดี๋ยวค่อยเอาไปให้แล้วกัน โอ้โหขับรถเมาเลยโอ้โห เอ้ย บัสซีโดนเขาบอกว่าหรือโวซียิง ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  เอาตรงนั้นนะของเต็ม ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเพื่อนโดนไหม คูณแปดอะทุกคน ตรงไหนวะ มันแค่ซ้อมปืนเหรอ ฮะ แค่ซ้อมจริงจังปะเนี่ย ของดีนะแต่พวกของแต่งไม่มีเลย แย่วะ มันเรียกว่าดีเลยผมวะ แมปยังกว้าง งั้นเดี๋ยวผมรออยู่เมืองนี้แล้วกัน คนฟาร์มหมดแล้ว
Bát nha.
เดี๋ยวผมจะลาดน้ำมันไว้ข้างบนบันได ตรงนี้ นี่ ชุ่มฉ่ำ โอเค ไม่ชิบหายก่อนนะเดี๋ยวปลาเอ้ยปลาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ใกล้ปะวะ ใกล้มากเลย เราช่วยนายไม่ได้นะเพื่อน นายต้องช่วยตัวเองนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวผมนั่งรออยู่ตรงนั้น ตรงนี้เลยแบบมันแบบมาปุ๊บได้ยินเสียงเท้าปุ๊บยิงปักทีหนึ่ง นั่งรอแล้วกัน ชิบหายลืมดูว่าแมปไอ้วงแม่งไม่ วงมันบีบตรงนี้ วิ่งก่อน อ๋อ กด X ไม่โดน เดี๋ยววิ่งหารถก่อนหารถหารถ ชิบหายแล้วโดน อย่าเพิ่งยิงกันดีกูเข้าวงก่อน รีบอะพวกมึงรีบอะ น่าเบื่อจริงๆไม่สนขอวนเข้ากันไม่สน ไม่สน วงกัดแรงมากโอ้โหตายเลยเพื่อน วงกัดแรงมากวงกัดแรงมาก วงกัดยังเจ็บ อีก7 วินะเพื่อนเอ้ยมึงยังไม่ไปอีกเหรอ ต้องรีบแล้วแหละ มันอยู่ตรงไหนวะ ยิงกูซะด้วย เสียงปืนมันมาจากตรงนั้นน่ะ ช่างมันเถอะ Go to the safe zone เพื่อน มึงไม่เอารถมันมาเลยหรือไงเนี่ย ลงไปลงไปลงไปเพื่อน รอกูด้วย ขี้เกียจวิ่ง มันไกลเกินไป ไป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 โดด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 ไม่เอาเบนเดดมาด้วย ลบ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  ตรงไหนวะ อ๋อ นั่นไง ยิงซ้ำไปอีกที โอ้โหโอ้โหชิบหายละ มันยิงจากไหนไหน โอเคโอเคโอเคเพื่อนยิงไปกูชุบ cover friend cover ชิบหายแล้ว อุ้ยเชี่ยกูโดน แม่นมากแม่นมาก ซ้าย ขอให้ไปสู่สุคติ แม่นมากไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน แม่ยิงโดนแต่ไม่ดาว คำนวณ damage ไม่เป็นนี่ ปั๊บปั๊บต้องขึ้นแล้วแหละ อึ๊บ อึ๊บ เออขึ้น silver เลยโอเค โอเค โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ